จะมาบุกโรงงานจ๊อปูไส้ทะลัก ปูแน่นมากชิ้นใหญ่มาก
ออนไลน์คิวยาว2 อาทิตย์เลยค่ะ
โอ้โห ไม่เคยกินจ๊อปูที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน9ไข่ปูคือแบบไข่จริงๆอะ ดูนี่ดูนี่ ชิ้นมันใหญ่มากเลยอะลูกนึงอะ ดีมาก อร่อยบอกต่อคลิปนี้นะครับทุกคนบอลจะพามาบุกโรงงานนะครับจ๊อปูไส้ทะลักครับนี่ซึ่งร้านเขานะฮะดังจาก TikTok นะครับวันดูมาโหเป็นแบบจ๊อปูแล้วแบบปูแน่นมากชิ้นใหญ่มากแล้วก็น่ากินสุดๆไปเลยทุกคน ถ้าพร้อมแล้วตามไปเลยครับ เข้ามาอย่างอุ้ยไกลไปเข้ามานะฮะอย่างแรกที่เห็นคือดูปริมาณปูที่เขาใช้ดิทุกคน เยอะมาก ผมขอเข้าไปบุกได้ไหมฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะฮะอยู่กับคุณเปิ้ลนะฮะเป็นเจ้าของร้าน จ๊อปูไส้ทะลัก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูการทำจ๊อปูไส้ทะลักนะคะที่ทุกคนเห็นใน
โอเค
TikTok
ได้
นี่ค่ะ
นี่ขายมานานนั่งครับ
นานแล้วค่ะ ที่บ้านทำมาเป็นแบบ30 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้30 กว่าปีแล้วมีเมนูจ๊อปูไส้ทะลักเนี่ย30 ปีที่แล้วป่ะหรือว่าเป็นจ๊อปูธรรมดา
เป็นธรรมดาค่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนยังไม่ได้มีแบบตัว
แต่นี้คือคุณเปิ้ลคิดเองที่มาทำ
ใช่
นี่กำลังห่อกันแบบสดๆร้อนๆเลย
ที่บ้านก็จะแกะปูเองด้วยมีเรือเองด้วยแล้วก็รับจากชาวประมงแถวนี้เลยค่ะ
อันนี้เส้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้เส้นละ125 บาท
125 บาท
จะเป็นพวกก้างอ่อนแล้วก็เนื้ออก เราจะเอา
อ๋อไม่ ใช้คนละแบบกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นเนื้อก้อน
ผมดูแล้วเมื่อกี้
ตัวนี้จะเป็นส่วนที่แพงสุดเลยค่ะ เพราะว่าปูหนึ่งตัวมีแค่2 ชิ้น ถ้าเป็นไส้ทะลักก็จะเส้นละ240จะเป็นจัมโบ้เลยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นฟองเต้าหู้นะคะ ที่เห็นเขากำลังกางอยู่ ตัวฟองเนี่ยเปิ้ลก็จะเลือกจากโรงงานโดยตรงเลยค่ะ จะให้เขาคัดแต่ชั้นฟองที่มันสวยแล้วก็ไม่เหนียว
อยากรู้ว่าใช้ปูวันหนึ่งนี่โหกิโลเคยนับมาฮะ
ประมาณ200ได้
200 โล
แค่เนื้ออย่างเดียวนะคะ
แค่เนื้ออย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ส่วนผสมตรงนี้ก็คือเป็นปูเหมือนกัน
ตอนนั้นจะเป็นเนื้อหมูค่ะเพราะว่าเขาจะต้องห่อหุ้มตัวเนื้อปู
อ๋อหมู
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เกาะกันแต่สังเกตว่าเนื้อหมูที่บ้านเราอ่ะจะไม่ได้เอาลงไปตีกับเนื้อปู
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเอาลงไปตีปุ๊บเนี่ยเนื้อปูจะจมหายไปกับเนื้อหมูหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องเลี้ยงทุกตัวหอยจ้อทุกแบบที่ออกจากบ้านเราคือต้องเลี้ยงปูหมดเลย
อันไหนขายดีกว่ากัน
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
เหมือนลูกค้าเขามาเขาก็อยากแบบ
อยากได้แบบเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
อยากกินอะไรที่มันแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนได้กินจ๊อปูกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นจ๊อปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ตัวนี้จะขายดีมาก
ฟินกว่า
แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งก็คือจะเป็นคล้ายๆตัวนี้แหละแต่ลูกจะเล็กลงมาหน่อยจะเท่าไซส์นี้
มินิ
ใช่ค่ะมินิใช่
อ๋อแต่ยังไงก็ตามไส้ทะลักขายดีที่สุด
ขายดีใช่ตัวนี้ขายดีที่สุด
อ๋อ
ลูกค้าจะชอบเอาไปทานกับตัวน้ำพริกไข่ปู
ที่ร้านก็คือมีน้ำพริกไข่ปูด้วย
ใช่ค่ะเป็นไข่ปูสดเลยเดี๋ยวเอา
น้ำพริกมาแล้ว
ที่บ้านจะใช้เป็นมะนาวสดหมดเลยค่ะ
อุ้ยข้นคลากมาก ไข่ปูก็คือใช้จากปูที่เราแกะนี่แหละ
ใช่เหมือนปูที่เราแกะเราเอามาใช้ทุกส่วนเลยตั้งแต่แบบก้อนกล้ามอ่อนเนื้ออกยันนิ้วปูอะค่ะ
นิ้ว
ใช่เดี๋ยวพาไปดูว่านิ้วปูมันอยู่ตรงไหน
ปูทำอะไรได้ฮะ
เอามาทำหอยจอได้ค่ะพอแกะออกมาแล้วเป็นนิ้ว
นิ้ว ปูมีนิ้ว ปูมีนิ้วดิไม่งั้นเดินไง
ใช่ เปลือกปูพวกกระดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาแปรรูปเป็นปูจ๋า
ก็คือใส่
ใส่ค่ะใส่เข้าไปบนกระดอง
ข้างใน ที่เห็นอยู่ข้างนอก
ใช่ค่ะต้องตากล้างให้สะอาดก่อนแล้วถึงจะมาทำได้
อันนี้คือเดี๋ยวเราพร้อมลง
เดี๋ยวเราจะเอาไข่ปู
แล้วในน้ำพริกไข่ปูก็จะมีเนื้อด้วย
ในนี้มันจะมี texture ของไข่ปูอยู่นิดนึงด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาไข่ปูสดๆเนี่ยลงไปอีกเพราะว่ามันจะตัดเลี่ยน
ไข่
อันนี้ก็เป็นไข่ปูสดเลย
แน่นจัด คิดว่าจะใส่ครึ่ง
ให้แบบนี้เลยจริง
อย่างนี้มันเก็บได้นานไหมครับ
ๆแช่เย็นไว้ได้5วันแช่ฟรีซไว้ได้2เดือนเลยค่ะ
เห็นหน้าร้านอ่ะ
ค่ะ
วันเห็นเขียนว่าอะไรนะข้าวบ้านข้าวปูอะไร
กับข้าวกับปูใช่ไหมคะต้องเล่าก่อนเลยว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยเคยจะทำเป็นร้านอาหาร
ใช่
แต่ทีนี้พอสุดท้ายแล้ว เล่น TikTok แล้วมันไวรัล แล้วออเดอร์หอยจ้อก็เยอะมากๆก็เลยแบบต้องยุบออกแล้วก็เอามาผลิตหอยจ้ออย่างเดียวเลยค่ะเลยเห็นเป็นภาพที่ผลิตหอยจ้อแบบทุกวันนี้ค่ะ
เล่น TikTok แล้วไวรัล โอเค แสดงว่าขายดีมาก
ออนไลน์คิวยาว2อาทิตย์เลยค่ะ
โอ้โห เห็นคนบอกว่ามารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยใช่ไหมเพราะว่าร้านอ่ะ
ใช่แบบ 8:30มานั่งรอก่อนแล้วนะ
เปิด9 โมง
ใช่
นะปิด6 โมง
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวพอเราผูกเสร็จอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ เมื่อกี้คุณเปิ้ลเล่าให้ฟังว่าที่บ้านก่อนหน้านี้ก็เป็นชาวประมงอยู่แล้วแล้วก็มีเนื้อปูเยอะก็เลย
ใช่เอามาทำต่อยอดว่าเอามาทำอะไรกินอะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเนื้อปูยังไม่ได้แบบคนยังไม่ได้นิยมกินขนาดนั้นเมื่อหลายปีที่แล้ว
จ๊อปู ใช่ แต่ผมนิยมนะแต่ว่าผม
<laughs>
ไม่ชอบแกะ
อ๋อไม่ชอบแกะมันแกะยากใช่ไหมคะ
ใช่ แกะยากใช่ฮะ
อันนี้จะเป็นปูที่เพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยค่ะเพิ่งปลดจากอวนเนี่ยค่ะที่บ้านจะใช้ปูม้าหมดเลย
แล้วคะไซส์ไหมฮะ
ส่วนมากจะใช้ทุกไซส์เลยค่ะแต่ว่าถ้าจิ๋วจัดอย่างเงี้ยเราก็จะปล่อยลงทะเล อันนี้จะเป็นกรรเชียงนะคะตัวที่เราไปทำตัวไส้ทะลักนี่
เสี่ยงจัด แล้วที่บอกไอ้ที่เป็นขา
ค่ะเดี๋ยวจะให้เขาแกะค่ะ
ที่ใช้อ๋อ
นิ้ว
นิ้วนิ้ว
นิ้ว
พี่เขาแกะเซียนจัดอะ
เป็นเราแกะ ถ้าเป็นเราแกะคือเนื้อไปแล้วนะ
หายไปครึ่งแล้ว
ขายังอยู่แต่เนื้อไปแล้ว
นี่อันนี้เป็นนิ้วค่ะเนี่ย
ก็คือ อ๋อเนี่ยนิ้ว
คนไม่รู้ชอบดึงเนี่ยนะดูนะคะตอนเขาแกะออกมาเนี่ยยังมีเนื้ออีก
อ๋อเนี่ยเหรอฮะนิ้วอ๋อ
ใช่ค่ะเขาจะแกะออกมาได้เป็นแท่งเลย อันนี้จะเป็นมันปูค่ะใส่ในน้ำพริกก็ได้
เดี๋ยว อ๋อใส่น้ำพริก
ใช่ค่ะ
ชิมได้นะคะ
อันนี้ลองชิมได้นะคะใช่เพราะมันเป็นปูที่แบบขึ้นมาเลยอยากให้ลองว่า
ชิม จริงเหรอฮะ
texture ปูที่ขึ้นมาจากเรือใหม่ๆแล้วกิน
งั้นผม กินอันที่
ได้
ทำ
ได้ค่ะได้
หลุดล้างมือแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ไปล้างมือขออนุญาตนะ สดกว่านี้ก็ลงไปกินในทะเล
ต้องลงเรือแบบพี่เขา
เนื้อแน่นมาก แล้วก็ หวานแล้วก็มีได้ตรงมันมาด้วย ดีมากกลืนน้ำลายอีกอะ คิดอยู่ว่าจะซื้ออันไหนให้แม่ดี
นี่เนี่ยไข่อันนี้ไข่แน่น
รู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ย
อ๋อมันปีออกมาเลย หู
จะเป็นไข่แบบนี้เลยที่เราเอาไปทำน้ำพริกไข่ปู แล้วก็จะค่อยแงะออก
ไปทุกคนพอเหอะแบบเริ่มหิวแล้วอยากกินจริงแล้วเราไปหน้าร้านกันครับไป มาตอนนี้นะครับเราถึงหน้าร้านแล้วฮะหน้าร้านเขาถ้า location นะทุกคนก็จะ search ว่า กับข้าวกับปูนะฮะสาขา 3ที่บางแสนนะเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยครับไป ตอนนี้นะฮะทุกคนหิวมากนะครับเราก็จะจัดเซตใหญ่ไปเลยเขามีแบบจัดเซตมาให้เราด้วยนะทุกคนเนี่ยซึ่งเราจะสั่งเซตนี้นะครับทุกคนเซตอร่อยตามรอย TikTok นะฮะก็จะได้จ๊อปูไส้ทะลัก3เส้นใหญ่ๆแบบจุกๆแล้วก็น้ำพริกไข่ปูนะครับ200 กรัมแล้วก็ไข่ปูจ๋า2ชิ้น นี่คือไส้ทะลักนะ มาแบบร้อนๆเลยครับทุกคนน่ากินมากเมื่อกี้ตอนถ่ายปกน้ำลายจะไหล ดูดิฟองเต้าหู้คือแบบ layer คือดีมาก
ทะลักจริง
ปู น่ารัก ปูคือฟินมาก ไม่เคยกินจ๊อปูที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนพระเจ้าเนี่ยมันหล่นลงมาเลย มันชิ้นเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบ
โอ้โหจ้าหวานเจี๊ยบ
น้ำจิ้มน่าจะฟินนะ มันเป็นบ๊วยแบบ ที่เราชอบกันบ๊วยเกลือ อร่อยมากเลยอ่ะจิ้มไม่จิ้มคืออร่อยหมดเลยเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนเนี้ย ของดี ตรงหางตรงหาง น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ด จะอร่อยทุกอย่างไปไม่ได้แล้วเนี่ยเจ้าเหมือนพี่ทิงอ่ะเขียนไว้ในสคริปต์ว่า feel challenge นิดๆว่าบอนเน่จะกินได้กี่อัน
ดูจากลัคนาราศีวันนี้แล้ว
ลัคนาราศีวันนี้แล้วยังไง
10 ลูก
จัดไป ปูมันจุกจริงอร่อยจริง ไม่เคยกินจ๊อปูอร่อยขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าเอาน้ำพริกไข่ปูครับทุกคนนี่ กระปุกเดียวของบอนเน่
ไม่แบ่งใคร
ไม่แบ่ง ดีมากทุกคน ให้ผักแก้มนี่แจ่มเลยนะมันมีเนื้อปูด้วยเห็นปะเนี่ย รสชาติคือครบมากเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานไข่ปูคือแบบไข่จริงๆอ่ะ คำเดียวเลยล่ะนะ
ไป
ไป ดีมาก <laughs> มันแบบเต็มปากเต็มคำรสชาติดีเอาจริงๆมันว่าถ้าคนกินเผ็ดนะเราชอบกินน้ำพริกไข่ปูอ่ะ perfect สุดใน3น้ำจิ้มฟินมาก
แต่ว่ามันจะไม่ได้อร่อยเหมือนตอนทอดร้อนๆหรอ
อันนี้นะครับเป็นปูจ๋าทอดนะฮะทุกคนนี่ ร้านนี้เขาแบบ ทำทุกอย่างอร่อยแล้ว อร่อยมาก เนี่ยทำแบบบอลนะทุกคนเป็นเชื่อบอลเด็ก ราดกับอะไรก็อร่อยคุณเปิ้ลครับอันนี้มันเนื้อเดียวกันป่ะครับ
จะคล้ายๆค่ะ
ไม่ใช่ คล้ายๆ
ใช่แต่ว่ามีบางส่วนที่ใส่ไม่เหมือนกัน แต่ว่า
บอกไม่ได้
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาจริงๆนี่1ลูกเอ้ย2ลูกนี่อีก2คำก็เริ่มจุกๆแล้วนะ
อ้าวยอมเฉยเลยเหรอ
แปลกๆไม่ยอมหรอกแต่แค่บอกเฉยๆว่ามันก็เริ่มแน่นอยู่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
ชิ้นมันใหญ่ไง
คือมันใหญ่มากเลยอ่ะลูกนึงอ่ะมาลองแบบนึ่งดูนะครับอันนี้คุณเปิ้ลเอามาให้ชิม เป็นอีก feel นึงเลยเหมือนแบบไส้ในซาลาเปาหมูสับอะไรเงี้ย feel นั้นแต่มีเนื้อปูที่เยอะมากแล้วก็รสชาติก็จะค่อนข้างเผ็ดพริกไทยนิดนึงมันจะได้ความนิ่มๆมากกว่าส่วนตัวมันจะชอบทอดมากกว่าแต่อันนี้ไม่ได้ไม่อร่อยนะอร่อย เดี๋ยวบอลจะผ่าให้ทุกคนดูนะครับว่าเนื้อปูมันเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โห เนื้อปูคือแน่นจัด240 บาทนะครับทุกคนเราจะทำการราดลงไปนะครับนี่ไข่ปูครับโปะเข้าไปอย่างนี้เลยนี่ มันต้องอร่อยมากแน่นอนอ่ะดูดิ นี่นะครับทุกคนหมดกระปุกเลยนะครับสวยปะ กัดก้นกัน
ทุลักทุเลไปหมด
ทะลักจริงอ่ะทุกคนมันเยอะมากอ่ะ
ไปเลย ไปเลยทั้งลูกเลย ทั้งคำเลยทั้งคำเออจริงจัง
ทั้งคำเหรอ จริงจังเหรอเอาจริงเหรอมันจะน่าเกลียดนะดิไม่ได้
โอ้
มันจะน่าเกลียดนะดิไม่ได้
โอ้
อร่อยสุดที่เคยกินมา หวังว่าพูดแบบนั้นก็ได้นะเพราะว่าแบบ
ขอช้อนส้อม
อ่าใช่
คือเนื้อปูมันสดเว้ยทุกคนแล้วก็ มันรสชาติมันดีกลมกล่อมแล้ว
พี่ว่าเขา ปรุงรสตัวหมูอ่ะ
ใช่ ใช่
ดี
ดีตัวหมูสับใช่ป่ะ
แล้วเขาได้วัตถุดิบดี
ใช่
แล้วก็
พริกไทยไม่เยอะไปแต่รู้
ใช่
ไม่มีมันหมูมันหมูมีปะ
ว่ามี
มันหมูมีน้อย
ไม่มี น้อยมาก
มีแต่ว่าแห้วน้อย
ใช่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 
บอลไม่ชอบกินแห้วเยอะๆบอลไม่ชอบเลยจอปูหรืออะไรแล้วประเด็นคือใส่แบบ
ใช่
น้ำพริกไข่ปูลงไปคือยิ่งกว่าเดิม perfect กว่าเดิมเดี๋ยวแก้ขัดด้วยนี้ซะหน่อยดีกว่า พี่เปิ้ลเอามาให้นะฮะ
เนื้อปูม้าแกะ
โอ้เป็นปูเป็นม้าเป็นแกะ
เนื้อปูม้าเป็นคนแกะ
ดูดิ ฟินมากไหนลองอันนี้สิ เนื้อเขาจะหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนะ
ทำเอง
โหอร่อยมากเลยอะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
รสชาติแบบถึ
ถึงเครื่อง
ถึงไหน
งบางแสนครับ ไปไปเรื่อยๆไป
ดีไหม
ดีมากเลยอ่ะ
ดีกันไหม
พี่บอกว่าพี่ไม่ค่อยกินปูไหมเหรอ
ใช่พี่ไม่ค่อยกินหรอก
โอ้ จอก็กินได้ จอมีหมู
เดี๋ยวจะลองกินแบบนึ่งดูนะครับอยากรู้ว่ารสชาติมันต่างแบบทอดยังไง ดูนี่ดูนี่ เจ้าจิ้มซีฟู้ดเท่านั้นนะฮะแบบนึ่ง อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
มันไม่เท่าทอดใช่ไหม
จ๊อปูต้องทอดมากกว่าความรู้สึก
อืม เอาแล้วโซน้ำจิ้มเฉย
ไปทุกคนเดี๋ยว เราขอไปจัดการ ไม่ดิขอให้พี่บอลได้ชิมบ้างนะ
เออพูดเองนะ ขอตัวไปกินก่อน
โหจุกมากกินไป4ลูกแล้วก็
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
จุบจิบจุบจิบอีกโอ้โหตอนนี้คือเคลื่อนตัวไม่ไหวละ จะเดินเป็นปูเอ้ยไม่ใช่
เป็นปลู
ปูแล้วฮะทุกคนก็คืออร่อยมากรสชาติดีมากจริงๆนี่คือซื้อกลับบ้านไปชุด TikTok 1 ชุดนะฮะทุกคนแล้วก็น้ำพริกไข่ปูอีก 1จัดเต็มมากเลยใครที่อยากมากินแบบบอลนะครับสามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์นะครับตามนี้ได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับทุกคนแล้วก็ใครนะฮะที่มาบางแสนนะครับก็ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์แนะนำให้มาเช้าหน่อยบางคนเขามาต่อตั้งแต่
อ่า
8:30 อะไรอย่างนี้แล้วอ่ะก็คือมันจะหมดเร็วหน่อยแต่ถ้ามาวันธรรมดาก็มาเรื่อยๆได้ทั้งวันเลยก็ตอนนี้นะครับเขามี2สาขานะครับที่สามารถซื้อได้นะฮะก็คือสาขาที่บอลอยู่นี่หน้าโรงแรมออนป้านะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับหน้าโรงเรียนสาธิต
อ่า
ใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับให้ช่อง Eatguide ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคนบ๊ายบาย